โอ้ขอโทษนะครับนี่ลืมถ่ายก่อนทำแต่หัวค่ำอันนี้ไส้ปลานะครับ ไส้ปลาส่วนตัวนี้ก็เป็นปลานิลไส้กับไส้ปลานิลนะครับ มีตับหวาน นะครับทีมงานเราอันนี้ซอยไปแล้วนะครับจุอันนี้เป็นเนื้อคอนะฮะเราจะมาย่าง เนื้อคอ ส่วนเนื้อจุนี่เรียบร้อยครับ ทีมงานเรากำลังโซย
หมดแล้ว
โอ้โหนี่ภาพกำลังสวยๆเลยนะครับเนื้อกำลังแบบแดงๆเนี่ย ข่าสดนี่ผมไปเอามาเลยนะเนี่ยข่ามาสด
เนื้อดำก็มี
เนื้อดำตามค่ะ
ๆแล้วก็เนื้อหมูก็มีนะครับผมปิ้งแบบโซนยุโรปเขาจะปิ้งแบบไม่ไหม้นะ
ค่ะ
พอดีไปอยู่มานาน
เลิศประเสริฐศรี
มึงลืม
สงสัยลืม
<laughs> นะครับมะม่วงก็ตกแต่งด้วยยี่หร่านะครับด้วยอะไรเนี่ย
แน่
สาระแหน่นะครับ
ไม่มีที่วาง
อ๋อไม่มีที่วางใช่ไหม
มันมีที่ปลูก
อ๋อ เนี่ยเสียง เท่าแก่เรานะครับผมนี่กินอยู่บ้านเท่าแก่เขาเนี่ย
เอาข้าวเหนียวมาใส่นะ
นะ นี่ช่างโจ๊ะ
กินแบบธรรมชาติบอกไปแล้ว
นี่ มือขวาเท่าแก่ครับผม เช็ดตูด
กว่าของต้องแก่
โอ้ย ตีน
ว้ายตายแล้ว
อะไรนะตัวอีกอย่างหนึ่งที่ตัวอ้วนเรียกอะไรนะ ที่เรียกผมอีกอย่างหนึ่งอะไรนะ
นี่ครับ ทีมงานเรา
เอานี่ทีมงานเอา
ด้วยเลย
นี่ไง
เรามียาดองด้วยนะ
ของโปรดอ่ะ
มียาดองด้วย
สิบอกนี่จริงเฮ็ดจังซี่
นะครับเนี่ยมา
นี่
คาราเบียนนะครับวันนี้
จังซี่
อันนี้ก็กำลังย่างหัวใจครับ
เกียบกันตะเกียบให้มันได้หนึ่งตะเกียบเถอะ
ย่างหัวใจ
จะใช้ช้อนก็ช้อนเถอะไอ้หนุ่ม
โอ้ยมันตกกัน จากแม่
กำลังย่างหัวใจ เดี๋ยวนี้จะลวกอีกสักรอบนะครับผม
จังหวัดสวบ
ลวกอีกสักรอบให้มันนัวๆหน่อย
ไปไกลเลยโชว์กันไปเกี่ยวตั้ง
เมื่อกี้มันไม่เคยเก็บนี่ทำไม
เพิ่ม ลูกพี่แล้วเพิ่ม
ลวกข่าเลือดมาหน่อยนะครับ
ใส่น้ำอ่ะ
ขาลายนี่ลวกนานไม่ดีนะครับเหนียวนะตัวนี้เหนียวครับขาลายจะเหนียวมากเลยครับ
เอาน้ำมาใส่หน่อยวะ
ไม่มาให้ลูกพี่ใช้
นั่นเลย
นี่ใช่
เนี่ยขวดแถวนี้
ขาลายจะเหนียวมากเลย
หมดแล้ว
ร้อนร้อนร้อน
ยกถังใหญ่มาเลยเทบั้มเลย
ลายนะครับ
จะตะเกียบก็ตะเกียบสักที
ใครจะเอาแบบดองจะได้ส่งให้อีก
ลองกินก่อน
อายุปะใครจะลองดอง แก้วไปไหนถ้าไม่มีอันเดียวมีอันเดียว
เป็กด้วย
ช้อนก็ช้อนสักที
แก้วมีอันเดียวเหรอ
ผมเป็ก สปายสักหน่อยเนาะ
รับสบายขึ้น
อ้าวใครจะดอง
มันทำเพิ่มเบี้ยมันซะพ่อ
ที่น้องเจ็ดอันนู้นยังไม่ได้ดินนั่น
หมด แผลมันแรงเกิน เนี่ยแผลผมไปโดน หินเจียมาครับ หมอก็เย็บ88ตลบนะ
เย็บใน
รถมันหลายชั้น
เย็บในเย็บนอก
เย็บไส้ในพี่กำลังถามหาว่าเองเย็บกี่เข็มพี่จะได้ซื้อหวยวะ
12
เห็นไหมพี่ทำนึกถูกเลย
12
แต่มันไม่มีมันนั้นมีแต่100,000
นั่นแหละเฮ้ยทำไมเดาถูกวะ
นะ 12
ทั้งที่ไม่รู้เลยนะ ไม่รู้ข่าวเลยแต่เดาถูกว่าเป็น 12
เนี่ยทีมงาน รถอันนี้บ้านเท่าแก่เรานะครับ
ไป15ไม่ได้
บ้านช่างสุระ
เพราะว่ามีแต่13
เสานี่ก็ไปเอาป่าเอามาจากอเมซอนนะครับผมไปขนมาข้ามเรือข้ามทะเลมากว่าจะมาถึงอ่ะ
เสาไม้ด้วยลืมไปเลยเสาไม้หรือปูน
เป็นไม้เก่าแก่ นะครับผมก็หลบตมหลบสัมปทานมิตรมาอ๋อไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับสัมปทานมิตรนะกรมป่าไม้
เอ็งมันกินใครไม่ได้
เออกลม
นะครับก็ไปเอามา
สามนิ้วเขาขายเหล้าแล้ว
ส่วนโคมไฟนี่ก็ ไปเจออยู่
จะไปช่วยนะ
สถานที่ท่องเที่ยว
เทเลยนี่เอาขวดนั้นอ่ะเทนี้เลย
นะครับ
นั่นแหละ
อันนี้ก็ไม่เพียว
บ้าน อกอ่านนะครับ
อันนั้นไม่เพียวใครกินเพียว
รถสีขาวนี้รถคุณครู
ใครอยาก ยาก็ดีมันมีแรงแก้ปวด
แล้วบรรยากาศทุ่งนา นะครับผม บรรยากาศทุ่งนา สบายๆ
ไอ้เรื่องที่บวชเห็นแม่ผมพูดว่า แกให้แกไปบวชอยู่บุรีรัมย์นะเพราะเขาฉลองโบสถ์ไง ชีวิต เพราะลูกเย็นนุชก็จะบวชเหมือนกัน
เกือบ
บวช 22นี่แหละ
แล้วมันดู
อ่ะเกิด
รับนู่นนะ อะไร
อ่ะพอดีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
พอดีแล้ว
เนาะ
น้ำตก
เขา
ซอย
ไม่ย่างสุกหรอกเอาเก๋าเองกินบ้างเนี่ยนี่
ทำไม
ผมกินได้ไม่เยอะหรอกครับ
เขากลัวมัน
เป็นแผล
อ๋อเราก็ลืมไปว่าปิดผิดอัน
ระบาด
กราวเด้อกรอย
โอ้เค็มปีว่ะหาน้ำใส่ก่อน
ครับหยิบใส่เลย
เราทำคลิปเมื่อกี้
ใส่น้ำปลาเหรอ
ทีละนิดก่อนก็ได้เดี๋ยวไปอ่อยไฟอีก
เดี๋ยวคล้อย
ตักกันใส่หน่อยเหรอ
คลอยยัง
พี่อ้วน
ตักใส่นิดหนึ่ง
เอาแล้วเมื่อกี้นี่
ไอ้โจ้
เอาแล้ว
อ้าว
อ๋อเสร็จอาร์มอีกแล้วกู
ทางนู้นนะ นู้นนะ
เมื่อมายื่นกูกินอะไรนั้น
ทางนู้น เขากินแบบ
นี่กระดอง
อามเสร็จแล้วไป
ต่อไปก็เป็นการย่างเนื้อต่อฮะ
อามาเทใส่นี่
ไอ้ตั้ม
เทใส่
ตามไปให้มันหน่อย
ไม่ต้องซื้อนั่น
นี่เลยนะเท
จะมาเข้าให้พี่
ผสมอีกแล้วนะ
ก็ไม่มีใครยกก็เลยเท
หลายสูตร
นิดนึง
เอาอีกแล้วพี่น้อง งาน
หนึ่งจิ๊บ แต่พี่เก๋ากินได้ด้วยไง
อันนี้สุดเลยเริ่ม
จิ๊บเดียว
เถลิมเลยเถลิมกูหรือเถลิม
หัวใจ
หัวใจอะไรวัว
วัว
อ่ะพี่เก๋ากินได้ นิดนึง
ให้มันสุกอีกสักหน่อยปะ
ไม่พอดี
อ๋อ
น้ำตกเขาก็
มันดิบเลย
น้ำตกเขาแดงใน
แล้วหัวใจมัน
มันไม่ใช่ดิบ
ไงพูด <laughs> ไอ้ที่เขาเล่แล้วนะ
ว่า
หัวใจเธอน่ากลัวมาก
เวลาใส่ข้าวคั่วอีกเนาะ
มาแล้ว ใส่พวกใส่นะ
กินก่อนคำหนึ่งอ่ะดูก่อน
หัวใจ
โจะ
เจี๊ย
มา
มันไม่แดง เนี่ยพอดี
เอาแบบยาไหม
ถ้ามันสุกมันสวัสดตัว
มา
สวัสดีใช่
มันเหนียวฟันเราไม่มีด้วย
มันไม่นิ่ม
โอ้เขาคั่วมันตกอยู่ข้างล่างหมดเลยฮะ
ต่อไปผมไม่เป็นไร เก๋าต่อไปพี่ก็ยังไม่เป็นไรแล้วพี่อมตะ
ทำไม
เพราะว่าพี่ไกลหัวใจ ไอ้โจ้มันไกลหัวใจนู่นเคลียร์เลยส่งใจ
ส่งแบบส่งแบบ ข้าวย่างสังแบก
หัวใจหมูหรือหัวใจงวย
เอ้
วัว
น่ากลัวท่านเซลครูเลยเขาถูกลอตเตอรี่ว่าจะแต่งงานกันอีกรอบ
อืม
เฮ้ยอะไรวะทำไมวะ
ไม่ได้
อ๋อ เขาอยากแต่งงานกับผู้ชายคนนี้อีกรอบยัง
เฮีย
ดูเบน ก็เมื่อวานครบรอบวันแต่งงานนะ
เจ้าหมดเลย
มหาลัยเนาะ
เตรียมเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเลย
เป็นไปได้
ไปจุเป็นเด้อเป็นเจ้าบ่าว นั่งคู่หัวหน้าเท่ๆนี่
กินไปกินมันทำไมมันกลมอันนี้ใครเอากลมมาใส่หรือเปล่า
มือขวา มือขวามือขวาพริก
เอาพี่ปนยังเหลือไหม
มือขวาเล็ก
ใครจะมา
ไอ้พี่ปนมาให้ต่างหากทำให้ต่างหาก
โอ้ ไม่มีถ้วยแล้วเจ๊
เดี๋ยวพี่หน่อยอยู่ร้านยายหนิงซื้อข้าวคั่ว
ร้านไหน ป้าใจดำ
จะจิ้มอะไรเนี่ยหมูมันกินได้เลยเพียวๆเลยน่ะ
ลุงบ่ยอมไป
อ่ะ
วันนั้นเขาจะเลี้ยงอันนั้นผมก็
ผม จะย่างเนื้อต่อ
ผมไปซื้อของให้หลาน ตอนหลานขี่รถไป ไปไหม
ขอถ้วยน้ำจิ้มมาอีกอันหนึง
เดี๋ยวมืออื่นเลี้ยงเบี้ย3 ขวด 4 ขวด
มึงพูดกับเบนก็ได้เขาฟังรู้เรื่องอย่าพูดเล่าเลย มันทำแม่งทำแม่ง
อันนี้ย่างครับเป็นเนื้อคอนะครับ เราไม่หมัก หมักนะหมักซอสหน่อยก็ดี ครับหมักซอสหน่อย
แบงค์ ใช่ขับรถอะไร
เอาปลาใส่ข้างนึงไป
ซอสหน่อย
มันมีปลาต้มกับปลาเผาใส่ข้างนึงเลย
เด็ดเลยนะครับ
โอ้หมูเคยหมักไปเสร็จ
เนื้อคอ
เป้เลย
หมักเนื้อก็อร่อย
สามชั้น
ไหนน้ำตาลหน่อย
เอาปลาใส่ข้างนี้เลย
นู่น
ปลาที่จะต้องเผาเอามาใส่ข้างนี้เลยไฟจะหมด พร้อมๆกัน
เดี๋ยวจัดการให้ทีนิดแหละไปเรื่อยๆ
ไม่มีรสชาติ
เปิดได้นี่หน่อยดิ
เรื่องหมดแตกอยู่ข้างล่าง
ซอสนี่
คนเลย
น้ำตาล เป็นสูตรเลยนะครับ
ก็ได้มากดอกลิ้น
ใส่น้ำตาลหน่อย
อันนี้ล้าง
เป็นสูตรเลยนะฮะลองดูครับมันจะหวานเหมือนหมู
ใครชอบเบอร์
เนื้อ พวกเนี้ย
จบเพชรย้ายการจับ มองมา
เดี๋ยว
ย้ายไปแล้วอย่ามานวลเลย เพราะมันเป็นที่
น้ำตกกับหวาน
มันมั่วซั่ว
เนื้อคอฮะเนื้อคอ
เอาตะเกียบไหม เอาไหมนี่
โรงเรียนให้รู้ว่าไปอยู่โรงเรียนเนี่ย
เอามาฝั่งนี้
คุยกับครูยอมนะแล้วก็ครูอะไรอีกคนหนึ่ง
เอาใครตะเกียบไม่ทัน
ครูที่สอน ขาแกหักด้วยพี่ตั้ม
ฮะ
ครู ที่สอนมปลายอ่ะ
จัง
ผู้หญิง
ใครวะ
ไม่รู้ชื่อครูอะไรจำไม่ได้ จำผมได้
เนื้อคอครับ ส่วนคอของวัวนะครับ
บอกว่าพี่ตั้มจะทำ
มันจะนิ่มๆหลงเหลงหลงเหลงนิดหนึ่งนะครับ
ครูอะไรหรอก
เนื้อคอ
เมื่อแต่มองนักเรียนเหรอ
เขาบอกว่ามันจืดยังไง
รุ่นพี่นั้นจองโต๊ะ ข้างลำโพงซ้ายเลยเป๊ะเลย
ไหน
รุ่น พี่สารพี่อะไร
จองพี่บอกไปพี่บอกอะไร
โอ้บอกไปหาเปี้ยนเปี้ยน
เตี้ยง ทางนี้จองโต๊ะใกล้ม
ก็เดี๋ยวรอกินนะครับสุกแล้ว เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมได้ดูบรรยากาศแค่นี้นะครับ
เหลือไอ้ปั๊มอีกคนหนึ่งนี่
นี่นะครับ
มองบาย
ไอ้
สวัสดีครับ
งานไม่มีงานบอกว่าง พอเราบอกให้ไป